สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับพบกันอีกครั้งแล้วกับผมในรายการหอม มั้ยครับนะครับวันนี้ก็มาชวนคุยกันอีกแล้วแต่เราจะมาคุยกันเรื่องกระดาษ test น้ำหอมกันครับวันนี้ผมเอากระดาษ test น้ำหอมมาให้ดูกันหลายแบบไม่รู้เพื่อนๆใช้แบบไหนกันมาดูกันเลยแบบแรก ก็คือแบบที่เราจะคุ้นเคยมากที่สุดเป็นเส้นๆอย่างนี้ใช่ไหมครับตามเซโฟราก็น่าจะมีเป็นอย่างเงี้ยให้เรา test แล้วก็เป็นจริงๆเป็นกระดาษ test น้ำหอมที่เห็นคุ้นตาที่สุดที่สำคัญผมรู้สึกว่าอย่างคุณฟรานซิส เคอจองในรูปถ่ายเวลาเขาดมน้ำหอมเขาก็จะทำแบบเป็นแบบนี้หลายๆแท่งใช่ไหมครับผมคิดว่าแท่งแบบนี้ perfumer คงใช้ในการผสมกลิ่นแล้วก็เป็นแบบที่เรารู้จักกันมากที่สุดแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งครับก็จะเป็นกระดาษ test ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ปลายจะเป็นแหลมๆนี้นะครับ แบบนี้ก็เคยเห็นคนใช้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่าเออมันก็แผ่นใหญ่ขึ้น สามารถจะพับตามรอยตรงนี้ พอเขาจะมีรอยพับตรงกลางอยู่นะครับก็อาจจะมีประโยชน์ในการ จิ้มลงไปบนน้ำหอมประเภทที่ไม่มีหัวสเปรย์อะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้นี่มันพับอย่างนี้ได้นะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมลองเอามาใช้แต่ตอนหลังเนี่ยผมก็ไปพบว่าเอ๊ะเคาน์เตอร์พวกน้ำหอม niche เนี่ยเขาใช้แผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะอันนี้ของ เอ็ม เอฟ เค นะครับ ของ Kilian ก็รู้สึกจะแผ่นใหญ่แบบนี้แล้วก็ของ Maison Crivelli ก็แผ่นใหญ่แบบนี้ก็รู้สึกว่านอกจากมันเหมือนเป็นการ์ดนะครับมันสวยดีแล้วมันก็มีพื้นที่เยอะ เพราะว่าน้ำหอมนี่เราเนี่ยมันแพงใช่ไหมครับสเปรย์นึงเนี่ยสมมุติว่าเราฉีดบนน้องแท่งเล็กๆเวลาฉีดใช่ไหมครับน้ำหอมมันกระจายแบบเหมือนเป็นวงกลมมันก็กระจายทิ้งไป <laughs> มันก็ติดอยู่แค่นี้ เสียดาย ผมก็เลย get ว่าเออเนาะ เรามาใช้แผ่นใหญ่ๆดีกว่าน้ำหอมมันจะได้ติดบนกระดาษเยอะๆเรามันจะได้ไม่ระเหยทิ้งไปนะครับ ก็จากที่ไปเห็นพวกนี้ทำแบบนี้ผมก็เลยพยายามไปหา กระดาษเทน้ำหอมที่ใหญ่ขึ้นก็เจอเป็นรูปแบบนี้ครับน่ารักดีเป็นเหมือนขวดน้ำหอมมันก็คืออันที่ผมเอามาใช้ในรายการเปิดรายการนี่ก็คือแผ่นนี้เป็นรูปขวดน้ำหอมไหมครับ น่ารักดีแล้วก็แผ่นใหญ่ขึ้นถ้ามันมีใหญ่กว่านี้ผมก็เอานะแต่บังเอิญว่าหาเจอแค่นี้นะครับเขาจะแพ็คมาแบบนี้ นะครับ ทุกวันนี้ผมก็จะชอบแบบนี้มาก เพราะรู้สึกว่ามันมันมีน้ำหอมเสียเปล่าน้อยดีนะครับแล้วมันก็ติดอยู่บนกระดาษเยอะแล้วมันก็พับตรงนี้แล้วก็หนีบได้ผมจะมีอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเขาไว้พวกงานศิลปะหรือเปล่านะหรือไว้พวกหนีบพวกนามบัตรอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นแท่นเล็กๆแล้วก็มีที่หนีบ อยู่ข้างบนนะครับเวลาผมฉีดน้ำหอมแล้วจะพักน้ำหอมไว้จะได้ไม่วางกับพื้นเราอาจจะเอาปากกามาเขียนตรงนี้เป็นชื่อน้ำหอมใช่ไหมครับแล้วก็หนีบ แล้วก็ตั้งไว้ อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็หลายๆอันก็จะมีอย่างเงี้ยหลายอัน เวลาที่ใช้กระดาษ test หลายๆกลิ่นนะครับ ก็จะสะดวกดี นะครับ ส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าถ้าสำหรับ perfumer เนี่ย ผมคาดว่าเขาคงใช้แบบนี้ที่เป็นแท่งเล็กๆ เพราะเขาจะผสมกลิ่นใช่ไหมครับ แต่สำหรับเราซึ่งเป็น consumer <laughs> เราเป็นผู้บริโภคเนี่ย ผมก็คิดว่าแผ่นใหญ่ๆแบบนี้น่าจะสะดวกแล้วก็น้ำหอมเราเสียไปในอากาศน้อยดีนะครับ ก็ชอบมากๆเลย ซึ่งจะบอกว่ากระดาษ test พวกนี้หาได้ใน TikTok เลยนะครับ สามารถที่จะเข้าไป search ใน TikTok Shop มีกระดาษ test น้ำหอมหลากหลายแบบ มีโรงงานขายแล้วก็ราคาก็ไม่แพงก็เลือกกันได้ ผมคิดว่าการ test น้ำหอมกับผิวเนี่ยก็เป็นอะไรที่ให้คำตอบเราได้มากกว่าที่เราฉีดบนกระดาษ แล้วน้ำหอมบางตัวฉีดบนกระดาษกับฉีดบนผิวเนี่ยความรู้สึกต่างกันมากๆเลยก็มีนะครับ แต่ยังไงกระดาษก็ยังสำคัญ เพราะว่าเวลาเราจะไป test ตามร้านเอ่อ Sephora หรือว่า Beautrium พวกร้านที่มีน้ำหอมเยอะๆ หรือตามห้างเนี่ย เราฉีด test เบื้องต้น ถ้าเราจะฉีดมือฉีดแขนหมดเลยเนี่ยหนึ่งกลิ่นก็จะตีกันสองเวลากลิ่นมันติดผิวแล้วฉีดกลิ่นใหม่กลิ่นก็จะเพี้ยน แล้วแขนเราก็มีตำแหน่งไม่มากพอที่จะ test สิบกลิ่น แต่พอเราใช้กระดาษใช่ไหมครับ เราก็ฉีดอันนี้อะลองอันนั้นลองอันนู้นลองเบื้องต้น แต่ถ้าอันไหนเราเริ่มสนใจแล้วแล้วเรากำลังรู้สึกเอ้ยเราอยากจะซื้อตัวนี้ ก็ฉีดบนผิวเพื่อ test ว่าเวลาอยู่บนผิวแล้วเป็นยังไง ก็จะเป็นอะไรที่ step ต่อไปที่ดี ผมคิดว่านะครับ แล้วก็ยังมีน้ำหอมประเภทที่ไม่มีหัวสเปรย์ เราก็ต้องเอากระดาษเนี่ยแบบแตะนะครับ ผมเคยเห็น perfumer ของ Floris ที่ลอนดอน เวลาเขา test เขาผสมน้ำหอม เขาก็ใช้กระดาษ test เนี่ย แบบแตะลงไปที่น้ำหอมเพื่อเอากลิ่นมันขึ้นมา เพราะมันไม่มีหัวสเปรย์แล้วถ้าเทก็จะหกใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็นวิธีใช้อีกแบบหนึ่ง วันนี้ก็เลยมาแชร์กันครับว่ากระดาษ test น้ำหอมที่ผมเคยลองใช้เนี่ยมีแบบไหนบ้าง เพื่อนๆอาจจะได้ใช้แบบอะไรที่แตกต่างกว่านี้ หรือบางคนอาจจะ ซื้อแบบนี้มาใช้ โอ้โห ผมจะไปซื้อตามเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจคอนเทนต์น้ำหอมเมาส์มอยอะไรแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง JayJarern ไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ทราบเวลาผมอัพคลิป เป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกับผม JayJarern ได้ใหม่ในหอม มั้ยครับเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ